เราผู้เทศผู้พูดเพื่อประโยชน์แก่ผู้ฟัง ไม่ทราบ จะเอาประโยชน์หรือจะเอาโทษก็ไม่ทราบนะ จิตใจเนี่ยมันผิดอยู่ในหัวใจตลอดเวลา หรืออะไรอะไรผ่านมามันจะดึงไปทางผิดดึงไปทางผิด ถ้าจิตใจไม่ได้อบรม เอะอะมันจะเข้าพอผ่านเข้ามานี่มันจะตีความหมายไปทางผิดแม้ถูกก็ยังตีความหมายไปทางผิดได้ เพราะความผิดมันมีกำลังมากฉุดลากไปได้เลย นั่นแหละจึงว่าควรได้รับการอบรมนะว่า อย่างธรรมที่ท่านสอนไว้เรียบร้อยแล้วนั่นไม่มีอะไรผิดจ้ะ ถูกต้องถูกต้องเราควร ตีความคิดความอ่านของเราให้เข้าสู่ ธรรมที่เป็นจุด มุ่งหมายแล้วเป็นความถูกต้อง เราเอาตามความคิดของเรานี่ใครคิดได้ทั้งนั้นล่ะมันคิดสเปะสปะสเปะสปะ นะเช่นทำเอามาปล่อยนี่เหมือนเอาปูมาปล่อยนั่นแหละ ปล่อยปูใส่กระด้งแต่ก็จะกระจายไปเลยมันไม่ได้รวมตัวนะ ทำท่านติให้รวม แต่กิเลสมันตีแต่ก็จะกระจายไป ความผิดของกิเลสนี้เร็วมากนะ มองไม่ทันเลยนะในเจ้าของเองไม่ได้คิดด้วย จึงมีผิดมีพลาดอยู่ตลอดมา คนเราถ้ามีความคิดความอ่านไตร่ตรองบวกลบคูณหารบ้างทั้งส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดตามกำลังของเราแล้วจะไม่ค่อยผิดพลาดมากนักนะ นี่มีแต่ผิดพลาดผิดพลาดไปอย่างนั้น เพราะมันชินต่อนิสัย ปากเปาะด้วยอะไรอยากจะพูดอะไรก็พูดให้สบายปากเจ้าของอารมณ์เจ้าของมันก็ต้องเถื่อด้วยฟืนเอาไฟไปเผาคนอื่นนั้นไม่ได้คิดนะ ความเสียหายมันออกจากปากเนี่ย ปากมันปากขนาดเรียกว่าปากเป็นเอกว่างั้น ถ้าสอนทางดีก็ปากเป็นเอก อย่างพระพุทธเจ้า สอนทางชั่วก็ปากเป็นเอกอย่างพระเทวทัต มันเป็นเอกทางเสียได้ทางดีได้ ควรพินิจพิจารณาบ้างผู้ฟัง สักแต่ว่าฟังแล้วไม่คิดไม่อ่าน เอาไปก็เท่าเดิมแหละอย่างอย่างเทศนี่ นี่ พูดอย่างนี้ก็ฟังว่าออกทั่วโลก แต่ว่าโลกที่ออกออกไปทั่วโลกมันจะยึดเอาเป็นไปผลประโยชน์อะไรหรือไม่ก็ไม่ทราบ มันเลอะเทอะยังไงมันก็เลอะเทอะไปตามมัน อันนี้สำคัญมากนะ เท่าที่เท่าที่เทศมานี่ ก็ไม่มีอะไรเสียหาย มีแต่เทศ ถูกต้องดีงามไปเรื่อยๆ แต่พวกนำไปคิดไปอ่านบ้างหลังจากการฟังแล้วก็จะเป็นผลเป็นประโยชน์ วันละเล็กละน้อยนะ ถ้าไม่คิดไม่อ่านอะไรตามนิสัยดั้งเดิมนี้เอาอะไร มาสอนอะไรมาเทแล้วก็เหมือนเทน้ำใส่หลังหมานั่นแหละ เคยเห็นไหมล่ะ เราเทน้ำใส่หลังหมาถ้าไม่เคยเห็นไปบ้านนี้ ไปตักน้ำเทใส่หลังหมาดูที่น่ะ ลังแงกคือสลัดพัวเดียวไปเลยนี่เอาธรรมลงใส่หัวใจคนหัวใจคนมันเป็นหลังหมา ทำเหมือนน้ำเทลงปั๊บอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปเลยเข้าใจไหมล่ะพวกเราเนี่ยพวกหลังหมาเนี่ยเข้าใจเปล่า ถูกน้ำไม่ได้หลังหมา ถูกน้ำหลังหมาคือหัวใจเรา น้ำคือธรรมมันแงะเดียวเท่านั้นไปเลย มันบอกว่าเทน้ำใส่หลังหมา มันไม่เกิดประโยชน์สอนคนไม่เอาใจใส่ ไม่ฟังไม่เกิดประโยชน์นะ ต้องมีความจดจ่อมีความพินิจพิจารณา นำไปคิดอ่านไตร่ตรองบ้างจะเป็นประโยชน์ต่อไปภายหลังภายหลังไปเรื่อยๆในเรื่องศาสนาอย่างพุทธศาสนานี้ว่าถูกต้องแม่นยำสุดยอดแล้วแหละ ใครจะนำไปพินิจพิจารณาปฏิบัติยังไงก็ควรอย่างยิ่งแล้ว ไม่เป็นที่สงสัยในคำสอนที่ท่านสอนไว้ทุกแง่ทุกมุม ไม่ว่าส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดสุด ยอดถูกหมดเลย เพราะท่านผู้สุดยอดแสแสดงไว้ ไม่มีผิด ศาสนาพุทธของเราจึงเป็นศาสนา ที่คู่ควรกับสัตว์โลกทั่วไปหมดเลย ไม่เป็นข้าศึกต่อผู้ใด ศาสนาเนี่ยเต็มไปด้วยความเมตตา ความเมตตา ไปทางไหนนี่อ่อนนิ่มไปหมดไม่เป็นภัยต่อผู้ใด เรื่องความเมตตาไม่เป็นภัยต่อผู้ใดทั้งนั้นแหละ นิ่มไปหมดเลย แต่เรื่องความกล้าความแข็งของกิเลสนี่เป็นไฟ เป็นไฟเผาตัวเองด้วยเผาคนอื่นด้วย ไม่มีชิ้นดีเลยจึงต้องมีน้ำคือธรรมดับไปเรื่อยๆถ้าไม่มีธรรมดับแล้วนี่ แหลกหมดแล้วโลกเรา ใจคู่ควรกับธรรม คู่ควรกับกิเลสมาดั้งเดิม ก็คู่ควรกับธรรมมาดั้งเดิมเหมือนกัน ถ้าเรานำมาใช้ให้เป็นอรรถเป็นธรรมใจเราก็มีคุณค่าขึ้นเป็นลำดับ ถ้าไม่นำมาใช้ทางด้านธรรมะ ปล่อยให้กิเลสเอาไปใช้แค่อย่างเดียว มันก็เป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ตัวตลอดเวลา ไม่มีวันว่างเว้นได้เลยล่ะ ไฟเผาหัวใจเจ้าของเพราะความคิด คึกคะนอง คิดไม่ หาเหตุหาผลคิดไม่เอา สาระแก่นสารคิดเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นมันก็มีแต่เรื่อง เสียหายเสียหายทำลายตัวเองไปวันละเล็กละน้อย สุดท้ายก็เสียไปได้หมดเลยนี่ ตั้งหน้าตั้งตาพินิจพิจารณาบ้าง ก็ค่อยได้ ตั้งที่ท่านสอน พูดถึงเรื่อง ลูกอนาถาปิณฑิกาเศรษฐี อนาถาปิณฑิกาเศรษฐีท่านเป็นโยมอุปถากพระพุทธเจ้า ฝ่ายผู้หญิงก็นางวิสาขา ฝ่ายผู้ชายก็อนาถาปิณฑิกะ ซึ่งทำความปรารถนาขอเป็นอุปถัมภ์ประถากพระพุทธเจ้าก็มาสำเร็จ นางวิสาขาก็สำเร็จเป็นอุปถากพระพุทธเจ้า แล้ว อนาถาบิณฑิกะเศรษฐีก็สำเร็จ ได้มาเป็นอุปถากพระพุทธเจ้ามีลูกชายคนหนึ่ง พ่อสำเร็จเป็นพระโสดา ลูกชายนี้สำเร็จ ขั้นไม่เอาไหน พ่อสำเร็จพระโสดาลูกชายสำเร็จขั้นไม่เอาไหน พ่อหาอุบาย สงสารลูก มันไม่เอาไหนนี่ ชวนไปวัดใช้อะไรเกี่ยวเรื่องกับวัดกับวานี่มันสลัด ทีเดียวเหมือนเทน้ำใส่หลังหมาน่ะเข้าใจไหม มันไม่เอาไหนเลย พ่อก็สงสารหาอุบายวิธีการหลายอย่าง ที่จะให้ลูกได้รับประโยชน์จากอรรถจากธรรมที่เลิศเลย จ้างนี่นี่สุดท้ายจ้างลูกชวนลูกไม่ไป ชวนไปวัดไปวาก็ไม่ไปชวนไปฟังอรรถฟังธรรมไม่ไปทั้งนั้นลูกชาย เพราะว่าก็เลยหาอุบาย จ้างไป ไปวัดก็จ้างลูกไป ไปฟังธรรม ว่าไปฟังธรรม ฟังไม่ฟังไม่สนใจเพราะนั่นแหละรับจ้างไปฟังธรรมนะ พ่อจ้างไปฟังธรรม เวลาขึ้น พระพุทธเจ้าขึ้นเทศบนธรรมาสน์เขาก็นอนอยู่ใต้ธรรมาสน์มันนอนอยู่ที่ไหนของเขาสบาย นั่น ไอ้นี่ พอลากลับไปบ้านแล้วก็เดินบึ่งก็ไปหาพ่อ ไปเอารางวัล ในรางวัลจากพ่อแล้วก็ไปมีเท่านั้นแหละไม่เอาอะไร หลายครั้งหลายหน เข้ากับพระพุทธเจ้าเทศมันจะซึมซาบเข้าในใจอะไรไม่รู้นะ เนอะฟังเทศวันนั้น ฟังซึ้งเข้าไปในใจซึ้งในใจ แล้วทีนี้เกิดความแปลกประหลาดอัศจรรย์ แล้วคิดถึงบุญถึงคุณพ่อ เลี้ยงมาก็แทบเป็นแทบตายก็คือเลี้ยงลูก ให้เลี้ยงมาแล้วก็ต้องต้อง ให้การอบรมแนะนำสั่งสอนเพื่อความเป็น คนดีอีกทีหนึ่ง ไม่ไปตามนั้นก็จ้างเอาอีกนี่คิดย้อนหลังนะเวลาจิตเข้าถึงธรรมคิดถึงบุญถึงคุณของพ่อ ซาบซึ้งในใจ นี่พอ ลูกออกจากวัดไปที่นี่ตามธรรมดาออกจากวัดไปนี่เขาจะกงไปหาพ่อ ไปรับรางวัลว่าวันนี้ได้ไปวัดมาตอนนั้น ได้รางวัลทั้งเขาไป แต่วันนั้นไปไม่กล้าเขาไปเจอหน้าพ่อเลยอายพ่อ พ่อก็ไปบ้านหลบหนีไปทางอื่นเลย เรียกมาเท่าไหร่ก็ไม่มา เพราะทำไมจึงไม่มา โอ้ยวันนี้อายพ่อเหลือกำลังเขาว่างั้น แล้วทุกวันทำไมไม่อายก็มันอยากได้เงินมันไม่อายหรือว่างั้นนะวันนี้ไม่อยากได้เงิน อืมมีแต่ทำภายในใจเอิบอิ่ม เห็นบุญนั้นคุณพ่อ เลย เอาเงินเอาเอารางวัลให้ไม่เอาเลยตั้งแต่บัดนั้นมาสินี่จ้างไม่จ้างก็ตามไปเลยนั่นเห็นไหมล่ะ เมื่อ ถูไถไปมาซักฟอกหลายครั้งหลายหน มันก็ค่อยเป็นผู้เป็นคนไปคนเราถ้าจะปล่อยเลยตามเลย มันก็เป็น ขอนสูงไปอย่างนั้นกลิ้งไปทุกแห่งทุกหนแต่ไม่เกิดประโยชน์ นี่เมื่อเราซักฟอก จากการอบรม อยู่สม่ำเสมอมันก็มีวันหนึ่ง ตั้งแต่เราชะล้างอะไรมันยังมีวันสะอาด อันนี้จิตใจที่สกปรกชะล้างด้วยธรรมจึงเป็น ของสะอาดมันก็ค่อยสะอาดไป อย่างในกาลาน นั่นก็เราสำเร็จเป็นพระโสดานั่นไม่ใช่เล่นนะหลายครั้งหลายหนเอาจนเป็น ผู้เป็นคนได้ และไม่กล้าไปหาพ่อเลย พ่อให้รางวัลทุกวันทุกวันไม่กล้า ไปเจอหน้าพ่ออายพ่อมากนั่นเป็นอย่างนั้นแล้วนะ นี่เราไม่ถึงกับได้จ้างมาวัดมาวานะ เรามาด้วยความสมัครใจหรือบีบบังคับความขี้เกียจเอาไว้ ความขี้เกียจเป็นกิเลสเป็นภัยต่อเรา เราฝืนมันมาด้วยความเป็นธรรมของเรา เราก็ได้ธรรมมาครองใจเนี่ย เราไม่มีไม่ไม่ได้รับจ้างจากผู้ใดมา เรามาด้วยความพอใจ ของเราเอง จึงดีกว่า เขาที่ได้จ้างมาอย่างนั้นพยายามทุกคนนะ อุตส่าห์พยายามทุกอย่างลำบากนะ การที่จะก้าวเดินเพื่อความดีทั้งหลายนี้ ความชั่วมันปิดมันบังไว้หมดถ้าสกปรกก็สกปรกหมดทั้งตัวมองหาคนไม่เห็น เห็นแต่ขี้ตมขี้โคลนเต็มตัว เมื่อมาชะล้างบ้างวันนั้นบ้างวันนี้บ้าง ต่อไปมันก็ค่อย ค่อยเบาบางไปมลทินความสกปรกก็ค่อยสะอาดสะอ้านขึ้นมาค่อยรู้จักดีจักชั่ว รู้จักบาปจากบุญขึ้นมานี่เมื่อใจมันก็สะอาดแล้วมันก็ค่อยรู้ตัวขึ้นมา หลายครั้งหลายหนการปฏิบัติตัวนี่ก็เป็นทางลื่นไปเลย แต่ก่อนกิเลสที่เป็นขวากเป็นหนามไม่กล้ามาขวางหน้าได้ เพราะทำเยี่ยมนาจมากกว่าแล้วเหยียบไปเลยนั่นแหละไปอย่างนั้น ต้องอาศัยการฝืนด้วยก่อนไม่ฝืนไม่ได้นะ ต้องต้องฝืน ฝืนหลายครั้งหลายหน มันก็ค่อยดีขึ้นไปเรื่อยๆถ้าจะปล่อยตามความชอบใจของเรานี่ยิ่งจมนะ ปล่อยวันนี้ขนาดนี้วันหลังมันยิ่งหนักเข้าไปกว่านี้ปล่อยไม่ปล่อยมันก็ ดันทุลังไปเลยนั่น เมื่อมันหนักเข้าไปแล้ว หากว่าได้ถูกการยับยั้งไว้ไว้บ้างแล้วมันก็ค่อยอ่อนตัวลง วันนี้ยับยั้งได้เอาวันนี้ล้างได้ต่อไปก็ค่อยล้างได้ต่อไปเอาให้อยู่เลย บอก ควรหรือไม่ควรคือควรไปหรือไม่ควรไปควรทำไม่ควรทำพิจารณาความดี ความชั่วความผิดความถูกว่าไม่ควรแล้วไม่เอาเลยนั่นยอมฟังเสียงธรรมแล้ว ไม่เอาตามความความชั่วถึงจะอยากอะไรก็ไม่ทำ นี่เรียกว่าฝืนไป เพราะเราเป็นผู้รับผิดชอบเรานะ ไม่ใช่มีใครมารับผิดชอบ ผู้ครูบาอาจารย์เป็นแต่ผู้มาแนะนำสั่งสอน ดังที่ท่านแสดงไว้ว่าตุมเฮหิกิจจังกิจจังอาตปัง อาขาตาโลตถาคตา หน้าที่การงาน ที่ดีที่ชอบทั้งหลายเป็นหน้าที่ของ ท่านทั้งหลายพึงทำเอง สำหรับเราที่เป็นศาสดาเป็นแต่เพียงผู้แนะนำสั่งสอน บอกแนวทางให้เท่านั้น การทำนะให้ เป็นหน้าที่ของเธอทั้งหลายทำเอง นี่ครูบาอาจารย์หรือทำท่านก็สอนให้เราทำเอง ท่านเป็นผู้แนะนำให้แนวทางให้ที่ถูกแล้วก็ดำเนินตามแนวทางที่ท่านสอน นี่เรียกว่าการงาน ทั้งหลายเป็นเรื่องเราทำเอง ท่านเป็นผู้ชี้บอกแนวทางให้ทำให้ดำเนินเท่านั้น มีครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็สอน สอนเราให้เราไปดำเนิน ท่านสอนในฉะนั้นอุบายวิธีการสอนให้แล้วเราก็ไปดำเนินเอง งานการเป็นเรื่องของเราทำเองนี่ เป็นอย่างนั้นนะ <coughs> พอยกนะพอพูดอย่างนี้แล้วเรา <coughs> ก็ได้เห็นอย่าง บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายที่ประจักษ์ชัดเจนนี่ก็คือ ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น เวลาประชุม วันไหนเป็นวันที่ท่านประชุมดูพระดูเณรนี้ ก็ยิ้มยิ้มย่อง ยิ้มแย้มแจ่มใสทั่วหน้ากัน เหมือนเด็กหิวนมแม่ <coughs> วันนี้จะได้กินนมแม่ลักษณะอย่างนั้นเนี่ย <coughs> ใจที่พระที่พอใจในอรรถในธรรมของท่าน ก็ยิ้มยิ้มย่องทั่วหน้ากัน พอถึงเวลานี้ พระท่านเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว พอถึงเวลาท่านลงมา ผ้านี่มีมากขนาดไหนเหมือนผ้าพับไว้ ประหนึ่งว่าไม่มีคน ไม่มีพระ เงียบหมดเลยนั่งอยู่เหมือนหัวต่อ แต่จิตของท่านจะพิจารณาท่านตลอดรอ อัดรอทำตลอดเวลาด้วยความเคารพ บูชาครูบาอาจารย์ นี่พอ ถึงการเวลาแล้วพระนั้นเงียบอยู่ตลอดแล้วแหละคอยจะฟังเรียกว่าเปิดปากหม้อไว้หมดเลย พระมีจำนวนเท่าไหร่เปิดปากไว้ฝนจะตกลงมา น้ำจะไหลลง มาที่นั่น เช่นอย่างรางน้ำมันไหลลงตามราง นี่ธรรมะท่าน เริ่มออกแล้วก็เข้าหูเข้าใจ เวลาท่านพูด ฟังเสียงแต่ว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ ท่านพูดอย่างมีเหตุมีผลเริ่มต้นขึ้นก็เริ่มเหตุเริ่มผลไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยธรรมะขั้นนี้ซุ้มเสียงเป็นอย่างนี้ธรรมะขั้นนั้นซุ้มเสียง กิริยาท่าทางเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนี่แหละ เรื่องธรรมเป็นพลัง เป็นพลังออกมาจากจิตมาหนุนกิริยา ที่ซุ้มเสียงต่างๆให้ค่อยเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไป เวลาท่านเริ่มแสดงที่แรกก็เหมือนรถ เริ่ม ออก จะออกถนน หรือจะเริ่มออกวิ่ง ค่อยเอื่อยเอื่อยเอื่อย นี่ท่านเริ่มเทศก็แบบนั้นค่อยเริ่มเริ่มทางนี้ก็จ่อฟังแล้ว แล้วก็เป็นจังหวะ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  พอได้จังหวะแล้วที่นี่ทำจะเริ่มทำขั้นสูงละเอียด แล้วที่นี่ รถนี่จะจะเริ่มพุ่งตัวพุ่งตัวเรื่อยเรื่อย ออก เรียกว่าเมื่อธรรมะขั้นสูงแล้วเสียงอัดเสียงธรรมกิริยาท่าทางนี้ ประหนึ่งว่าเป็นไฟไปด้วยกันเลย นี่โลกเขาฟังเขาว่าท่านดุ ท่านดุท่านด่า กิเลสฟังไปอย่างนั้นเพราะกิเลสชอบยอ ที่ไปใครไปไปตำหนิไม่ได้นะกิเลส ต้องยอมันวันย่างค่ำกิเลสนี่พอใจ แต่ธรรมไม่ต้องการ ต้องการแต่ความจริงความถูกต้องดีงามหนักเบาอะไร เป็นหลักความจริงความจริงทั้งนั้นจิตทั้งจ่อนี่ที่นี่ผู้ เวลาผู้แสดง ธรรมะท่านมีหลายขั้นตั้งแต่ขั้นเริ่มแรกที่ว่ารถเริ่มออก เคลื่อนย้ายจะออก สู่ทางหลวง ก็ค่อยเอื่อยเอื่อยต่อไปพอได้จังหวะแล้วก็เร่งเครื่องเรื่อยเรื่อยเรื่อย พอทางดีๆที่นี่ก็พุ่งเลย นี่ธรรมะของท่านก็เหมือนกัน เวลาท่านเริ่มแสดงธรรม ก็เหมือนรถเริ่มเคลื่อนที่ หลังจากนั้นก็ค่อยขยับขยายออกออกออกธรรมะค่อยสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยเพราะผู้ฟังธรรม มีขั้นภูมิของจิตใจเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่างกัน เราเทศแบบเดียวไม่ได้จงเทศเป็นเหมือนเครื่องบินเหินฟ้าแต่พื้นพื้นสูงขึ้นเรื่อย เรื่อยเรื่อย นี่ธรรมเทศเป็นนานเท่าไรธรรมะยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นทีนี้ซุ้มเสียงกิริยาท่าทางนี่เผ็ดร้อนขึ้นเรื่อยๆนะ เหมือน ภาษากิเลสก็เรียกเหมือนดุเหมือนด่า เหมือนโกรธเหมือนเครียดแค้นโมโหโทโส นี่เรื่องของกิเลสมันจะเหมาไปนั้นเพราะแต่กิริยานี้เป็นกิริยาของกิเลสทั้งนั้น ถ้ามันมีธรรมเข้าแทรกจะไม่รู้เลยว่ากิริยาของธรรมเป็นยังไง นี้พอมีธรรมเข้าแทรกแล้วกิริยานี้เป็นพลังของกิเลสและพลังของธรรมนั่นรู้แล้วนะ ถ้าถ้าคนไม่มีธรรมเลย พลังของกิเลสแสดงมาไง กิริยาท่าทางจะเป็นฟืนเป็นไฟและเผาไหม้ได้จริงๆนี่กิริยาของกิเลสแต่กิริยาของธรรมไม่เป็นอย่างนั้น ผลักดันออกมานี่เป็นพลังของธรรมนิ่มไปหมดเหมือนน้ำดับไฟ เทลงจากจ้าจ้านี่ดับดับดับความวุ่นซ่านวุ่นวายอะไร จิตที่เคยสายแสแล้วพอธรรมะท่านเปี้ยงเปี้ยงนี่เหมือนกับว่าตีลงไปจีมาจิตหมอบเข้ามาหมอบเข้ามานะ แล้ว กิริยาท่าทางซุ้มเสียงท่านโอ้ยเผ็ดร้อนมากนะต้องหมายถึงธรรมะขั้นสูง ถ้าเป็นธรรมะขั้นสูงนี่พุ่ง พุ่งเลยนี่ผู้ฟังนี่เพลินนะนั่นเป็นอย่างนั้นนะยิ่งธรรมะเด็ดเท่าไหร่กับขั้นธรรม กับขั้นของจิตรับกันพอดีพอดีแล้วยิ่งเพลินไปเลยเจ้า นั่นเห็นไหมธรรมกับจิตที่เข้ากันแล้วเป็นอย่างนั้น ไอ้เรื่องที่ว่าดุว่าด่า ท่านไม่สนใจ ดุเท่าไรเด็ดเท่าไรธรรมะยิ่งแม่นยำแม่นยำยิ่งเด็ดยิ่งเผ็ดยิ่งร้อนยิ่งถึงใจถึงใจนั่น เพราะฉะนั้นเวลาผู้ฟังธรรม จึงละกิเลสได้เช่นอย่างครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าแสดงธรรมแต่ละครั้งละครั้งนี้เทวบุตรเทวดามนุษย์มนาบรรลุมรรคผลนิพพานได้มากมาย จะไม่มากไงต่างคนต่างตั้งอกตั้งใจฟังนี่ คนไม่มีจำนวนน้อยนะ มีจำนวนมากเอาครั้งนี้ ไปได้แค่นี้เอาครั้งต่อไปแค่อีกขยับขึ้นอีกขยับขึ้นอีกแล้วครั้งนี้วันนี้ผู้นี้ผ่านไปเอาว่าหลังผู้หน้าที่ดันมานี่ผ่านไปผ่านไป มากต่อมากก็สำเร็จมากแล้วสินั่น อย่างนี้ล่ะเวลาฟังเทศหลวงปู่มั่นก็แบบเดียวกันเรา มันถึงใจอย่างนั้นโอ้ยไม่ผิดอะไรกับพระพุทธเจ้าเทศแน่ว่างั้นนะ พุ่งพุ่งพุ่งเลยเพราะเทศของท่านจิตของท่านไม่ได้เหมือนจิตของเรา จิตของเราปิดหุ้มห่อไว้ด้วยขวากด้วยหนามด้วยฟืนด้วยไฟ มิด มืดดำตำตา จิตของท่านผู้สิ้นกิเลสแล้วเปิดออกหมดโล่งไปหมดเลย ไปทางไหนไม่มีขัดมีข้อง พุ่งพุ่ง ไม่มีสมมุติใดที่จะมาผ่านได้เลยเพราะเลยสมมุติไปหมดแล้วนั่นเวลาท่านแสดงจึงพุ่งพุ่งไปเรื่อย เป็นอย่างนั้น นี่เวลาฟังท่านเทศน์แล้ว พอออกมาแล้ว เป็นยังไงเป็นยังไงเอานะ ออกมากระซิบกันเมื่อ พวกพระแล้วออกพอเลิกประชุมมาแล้วเป็นไงเป็นไงวันนี้ โดน โดนใครบ้างโดนใครบ้างเมื่อ โดนใครบ้างคือกิเลสของใครเป็นยังไงขัดข้องไงเพราะตั้งใจไปฟังเพื่ออรรถเพื่อธรรมผิดถูกประการใดผู้ฟังจะต้องรู้ นี่แหละที่ว่าเป็นยังไงเป็นยังไงล่ะคือมาปรับปรุงกับตัวเองเข้าใจไหม ฟังเวลาลงมาแล้วนี่กระซิบกระซาบเป็นยังไงเป็นยังไง ขบขัน นี่แหละเห็นชัดๆหลวงปู่มั่นเทศ เทศนาว่าการไม่ถึงใจจริงนะ เรายังไม่เคยเห็น เราไม่ได้ดูถูกเหยียดหยาม ครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั่วประเทศไทย เมื่อเราไม่เห็นเราก็บอกไม่เห็น เราเห็นองค์เดียวคือหลวงปู่มั่น การเทศนาว่าการแม่ ไล่เลยเจ้านะ นี่สมชื่อสมนามว่าท่านเปิดออกหมดแล้วโล่งไปหมดพุ่ง แล้วแต่ใครนี่มีความสามารถจะรับทำได้ขั้นใดขั้นใดนี่ท่านเปิดโล่งออกเลยพุ่งพุ่ง ท่านไม่ได้ติดท่าน ไม่ได้ติดท่านท่านก็ไม่ติดใคร เป็นธรรมทั้งแท่ง นี่แหละถึงได้เป็นผลประโยชน์ทีนี้ผู้ฟังก็แบบเดียวกันคำพูดอาการ อ้าวฟังคราวนี้ สมมติว่าเราพิจารณานี้ติดอยู่ตรงนี้ตรงนี้พอท่านเทศไปรวมไปถึงนี้เนี่ยจ่อนะจ่อฟังเอาเอามาถึงที่เรากำลังพิจารณาเรากำลังติดนี่ท่านจะว่าไงก็ท่านรู้แล้วท่านผ่านปึงเลยนะพอไปถึงที่นั่นเราติดอยู่นี่ท่านผ่านปึงเราขยับไปได้ทีหนึ่งเอา เนี่ยทีละเก้าสองเก้ามันก็พ้นไปได้นี่ อย่างคนที่ฟังเทศนะครับคุณการสำเร็จมรรคผลนิพพานมากมายวันนี้พวกนี้สำเร็จพวกนี้สำเร็จที่นี่ข้างหลังก็ดันเข้ามาดันมาอันนี้พวกนี้เลยวันหลังท่านก็สำเร็จหนุนกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ นี่แหละ เรื่องธรรมสดๆร้อนๆแก่ผู้ปฏิบัติแก่ผู้สนใจ เช่นเดียวกับกิเลสสดๆร้อนๆเหมือนกันเลย ใครคว้าไปทางกิเลสเป็นกิเลสเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาทันทีไม่มีคำว่าคือวาระสมัย ห่างวันห่างปีห่างเดือนไม่มีอยู่กับการกระทำของเราทีนี้ด้านธรรมะก็เหมือนกัน เวลามุ่งต่ออรรถต่อธรรม แล้วจิตมันจะนั่นก็สดสดร้อนๆเหมือนกัน พากันจำเอานะ อย่าให้กิเลสมาลูบจมูกปิดหูปิดตา การไปวัดไปวารู้สึกว่ามันจืดมันชืด ไปฟังอรรถฟังธรรมและการจะปฏิบัติตัวเพื่อความเป็นคนดี มันกลายเป็นเรื่องจืดชืดไปหมดนี่ที่กิเลสมันเป่าคาถาเดียวฟูดตอนนั้นจืดไปหมดเลยและติดพันกับมันด้วยนะคาถามันเป่าให้ธรรมะจืดเป่าให้รสชาติของกิเลสเข้มข้นขึ้นไป หรือไม่ดีผู้ที่หลับก็เข้าอยู่ ก็แล้ว ตื่นนอนไม่ทันกิเลสลากเอาไปไปกับกิเลส ทางจำเอานะเออวันนี้พูดท่านนี้นะไม่พูดมาก ต่อไปนี้ก็จะให้ศีลให้พร